สวัสดีครับ เป็นการแข่งขันนัดที่ 27 ของฤดูกาลครับ วันนี้สมุทรปราการซิตี้ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับวันนี้สมุทรปราการซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 8 นะครับแข่งไปแล้ว 26 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 9 นะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เตะไปแล้ว 26 นัดนะครับชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ 7 ครับมี 51 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 นะครับมาดูรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นของทีมเจ้าบ้านกันก่อนครับวันนี้มาในระบบ 4-4-2 ครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาในระบบ 3-5-2 ครับ
เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับ อยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา เอามาบังทางเสาแรก ซาเมลโรซาประกบอยู่กับซาลิโฟวิชครับ เปิดมาเสาสองลูกที่โขกย้อนมาเสาแรกไม่ตรงกรอบครับ บอลยังไม่ออกครับพีระดล เจออินเกรโซกดดัน เออร์เนสโต ลองหยอดไปลุ้นในกรอบประตูลูกนี้แหมขึ้นโขกแต่ว่าไม่ถึงครับจังหวะพยายามจะเทคของบาลอสทาเดลี่ ให้จักรพันธ์แก้วพรม จักรพันธ์หยอดไปลูกนี้ โรซ่าเนี่ยอยู่คนเดียวเดิมผู้เล่นสมุทรปราการบีบขวาซ้ายนะครับแล้วก็เป็นบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจักรพันธ์โอ้ให้สวยเลยครับอินเกรโซสอดขึ้นมาอินเกรโซจะจิ้มต่อให้จักรพันธ์จักรพันธ์เปิดไปไม่ถึงโรซ่าครับติดหัวศักดิ์สิทธิ์อ้าวแล้วพีระดลไปมงแบบนี้โอ้โหดีว่าโรซ่ายิงไม่เต็มครับ
โอ้โหไว้หมงตั้งครับให้ซามูเอลโรซ่าครับลูกนี้ยิงตามน้ำทันทีเลยครับดูครับจังหวะเคลียร์จังหวะแรกของศักดิ์สิทธิ์ก่อนครับพีระดลเองก็พยายามที่จะหม่งคืนให้เพื่อนแต่ว่าลูกนั้นเบาเกินไปครับมาเข้าทางซามูเอลโรซ่าแต่ว่าโชคดีที่ยิงไม่ถนัดครับ
ซาลิโฟวิชครับ เปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โห สมุทรปราการซิตี้ครับขึ้นนำ 1-0 จากอาลิสซาลิโฟวิชครับนาทีที่ 24 ของการแข่งขันครับ
ดูครับจังหวะเปิดส่งสัญญาณจังหวะนี้ของเจริญศักดิ์วงกรครับเปิดมาแล้วเสาแรกครับโฉบถอยมาหม่งครับจังหวะนี้ของอลิสซาลิโฟวิชครับ1-0ครับมันเซฟเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินก็ยังไม่ได้สัมผัสบอลอยู่ดีครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
มีชยาวัฒน์ไปขวางอยู่ครับนฤบดินทร์ยังได้เปิดนะครับหยอดมาเสาสองโขกลูกนี้ไม่ตรงครับ จังหวะขึ้นของธินกรอสุรินทร์จะฟ้องว่าไปโดนผู้เล่นสมุทรปราการนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรไม่ให้เตะมุมครับ
ครับดูครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วนี่ครับจังหวะเทคตัวขึ้นหม่งของธีรกรอสุรินทร์ก็มีศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ขวางไว้จังหวะนี้ครับทำให้ธีรกรนั้นหม่งไม่ถนัดนะครับลูกนี้
กำแพงไว้2คนครับมองว่าน่าจะเปิดแล้วหลอกจริงเลยครับ บอลไปตรงตัวปฏิวัติคำใหม่ครับ
ดูครับจังหวะพยายามปั่นด้วยเท้าขวาครับแต่ว่าบอลตรงตัวครับปฏิวัติคำใหม่ครับ
มีพรรษาขึ้นไปด้วยนะครับเปิดด้วยรัตนากรแล้วได้โขกลูกนี้โอ้โหเคลียร์จากเส้นปฏิวัติออกมาแล้วคว้าลมนะครับแล้วผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์นะครับชนกันล้มไมลาเนลาน่าเลยครับในกรอบเขตโทษเป็นนพพลพล้คำครับยืนคุมเส้นอยู่พอดีครับ
โอ ดูครับรัตนกรใหม่คำนี้เปิดมาจังหวะมงของซามูเอลโรซ่าและจังหวะออกไปของปฏิวัติคำหมายนี่ไม่ถึงบอลเลยครับแต่ว่าคนดีครับโอ้โหช่วยทีมไว้ได้ครับนพพลพลคำมงออกหลังไว้ได้ครับ
เจริญศักดิ์ฝากไปที่พีระดล พีระดลหนีปิยพลแล้วก็เปิดเรียกมาลูกนี้ยิงแต่โอ้ยแม่ซ้ายของชยาวัฒน์ครับเอ้าแต่ว่ายังได้อยู่เบิ้ลกลับมาได้แก้ตัวเทค2คราวนี้ไปเข้าซองของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
ดูครับจังหวะเปิดพิรดลแล้วยิงลูกนี้วืดครับชยวัฒน์แต่สุดท้ายสัสลักษ์เองเนี่ยจ่ายบอลไม่ดีครับมาเข้าทางเจริญศักดิ์แล้วส่งมาให้ชยวัฒน์อีกครั้งในกดด้วยเท้าขวาครับแต่ว่าไปตรงตัวศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
พีระดล เบิ้ลกลับมาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วผู้ตัดสินครับเป่าจบเกม 45 นาทีแรกครับที่สมุทรปราการสเตเดียมนะครับ เจ้าถิ่นครับเป็นฝ่ายขึ้นนำอยู่1-0นะครับ
ต้องดูนะครับในการปรับเปลี่ยนแก้เกมของอเล็กซานเดร์กามานะครับกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่ไมคอนมาเกสนี่ลงสนามมาแล้วนะครับก็เปลี่ยนในช่วงของพักครึ่งนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
กลับไปที่ปฏิวัติครับปฏิวัติเจอกดดันแล้วลูกนี้แหมยังออกมาได้ศักดิ์สิทธิ์ก็เจอบีบมาเตะทิ้งด้วยซ้ายออกมาก่อนครับ จักรพันธ์แก้วพรหมดักได้ จักรพันธ์ ให้ไปที่สุภโชค สุภโชคปั่นลูกนี้ปัดปลายมือครับ หลอกยิงไปทางเสาสองครับสุภโชคสารชาติครับแต่ว่าเป็น super save ของปฏิวัติคำไหม
โอ้โหเกือบตีเสมอได้ครับดูครับจังหวะสุภโชคสายชาติพลิกจังหวะยิงลูกนี้ครับแต่ว่าปฏิวัติคำไหมยังเซฟครับปัดไว้ได้ครับโอ้โหเจ้าตัวยังเสียดายครับจังหวะนี้
เปิดยาวมาลูกนี้อ้าวแย่งมงแล้วบอลหลุดมาถึงอภิชัยครับลุ้นประตูที่2อภิชัยโอ้โห ผู้เล่นสมุทรปราการนี่จังหวะนี้ขึ้นกันมา 2-3 คนนะครับแต่ว่าการตัดสินใจไม่ดีครับอภิชัยหมั่นอุตสาครับ
โอ้โหดูครับพอได้บอลเนเจริญศักดิ์นั้นชี้เลยครับไปจ่ายมาแต่สุดท้ายอภิชัยมาอุตสายิงลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบด้วยออกหลังไปไกลเลยครับโอ้โห
เอาตัวสดกว่าลงมาครับ ไมคอนให้ จักรพันธ์เปิดไปลูกที่เสาสองปิยพลมงตั้งกลับมาแล้วตรงนั้นยิงติดบล็อกครับจังหวะของสุภโชคสารชาติ ยังได้อยู่ครับนฤบดินทร์ให้สุภโชค สุภโชคปิยพลแต่งจังหวะหนึ่งแล้วหยอดไปลูกนี้โอ้โหเปิดตราสกัดไม่ดีครับเจริญศักดิ์
โอ้นี่จังหวะนี้ครับเตะไม่โดนครับดูครับจังหวะบุกมาของบุรีรัมย์นะครับเปิดมาจักรพันธ์แก้วพรหมย้อนมาปิยพลมงกับหลังมาสุภโชคยิงแต่ว่ายังติดครับอลิสลิโฟวิชนะครับ
บอลของบุรีรัมย์ครับอยู่ที่ซามูเอลโรซาโลซาพลิกหนีมาเข้ากรอบเขตโทษแล้วครับโลซาพลิกยังไปต่อแล้วจริงลูกนี้ บอลมันผ่านหน้าปากประตูไปครับจังหวะซัดด้วยขวาของโรซาครับ
แต่ว่าจังหวะที่เตะของโอ้ยนพพลบนคำครับ
อุ้ย คือเป็นจังหวะที่ซามูเอลโรซาเนี่ยแหวกเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วน่าจะมีจังหวะสะบัดแขนนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูครับ ตรงนี้คลองบอลและนพพลตามประกบครับ แล้วแกพลิกมาเนี่ยลูกนี้ครับ
โอ้โห
ศอกซ้ายครับไปเข้าเต็มหน้าเลยครับแต่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ต้องดูกันอีกทีครับ
โอ้โหต้องดูครับแต่ว่าเลือดอาบเลยครับนพลพลคำดูครับจังหวะนี้พลิกได้มาแล้วครับซามูเอลโรซ่าจังหวะนี้โอ้โหจังหวะโอ้โหไม่ได้เจตนาจังหวะยกแขนนะครับพอดีแล้วศอกไปโดนเต็มใบหน้าเลยครับโอ้โหเลือดอาบเลยครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
เช็คใบแดงนะครับก็ต้องลุ้นแล้วครับซามูเอลโรซาแต่เมื่อสักครู่นี้ที่แบบภาพจับไปนี่เลือดนี่เปรอะเต็มใบหน้านะครับของทางนพพลนะครับ จังหวะปะทะกับซามูเอลโรซา นะครับผู้ตัดสิน
เอา
ดูแล้วก็วิ่งมา ใบเหลืองครับ
โอ้โห
ยังได้อยู่ในเกมครับ สุพนัทแทงมาให้สุภโชคสุภโชคไหลซ้ายครับไมคอนเจอกับสุพนันไมคอนยังมาต่อไมคอนเปิดมาลูกนี้เอ้าแล้วชัดยังไงตรงนั้นจริงโอ้ยข้ามคานครับ
โอ้โห
เหลือเชื่อจริงครับจังหวะของสุภโชคสารชาติครับ
โอ้โหดูจังหวะเดี๋ยวต้องดูครับภาพช้าดูครับสุภโชคไหลมาจังหวะนี้เป็นไมคอนโยกหลบมาแล้วเปิดบอลไปฉลับครับแล้วปัดไม่ถึงบอลไปชนคานจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนซามูเอลโรซ่าด้วยครับ โอ้โหแล้วจังหวะซ้ำสุภโชคสายชาตินี้ก็โด่งข้ามคานออกไปครับนี่ครับจังหวะนี้โอ้โหโชคดีครับเออร์เนสโตยังเอาบอลออกมาได้ครับแล้วจังหวะยิงซ้ำครับของสุภโชคสารชาติยิงข้ามคานออกไปครับ
กลับมาที่สุภโชคสุภโชคหยอดไปเสาสองได้โขงด้วยครับพันษาโอ้โห super save ครับปฏิวัติคำไหมครับลูกหม่งย้อยๆของพรรษาเหมิบูลครับ
ดูครับจังหวะเปิดสุภโชคสารชาติเปิดมาแล้วเทคตัวขึ้นหม่งบอลย้อนจะเข้าประตูอยู่แล้วครับแต่ว่าปฏิวัติคำไหมยังปัดไม่ได้
รัตนากรเปิดมาลูกนี้ยิงตามน้ำเอายังติดแล้วสุภชัยได้ดีดก็ชกทิ้งออกมาได้ครับ แถวสองสุภโชคยิงสวนเลยก็ยังติดบล็อกแล้วอีกทีนึงนะก็ยังปัดไม่ได้ครับโอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าบอลจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับจังหวะจิ้มของสุภชัยใจเด็ดครับ
โอ้โหยังมีปฏิวัติคำไหมครับยังเซฟครับดูครับจังหวะนี้ก่อนครับสุภชัยเจเด็ดฮับวเล่แล้วยังชกออกมาได้แล้วยังได้ต่อเนื่องครับบุรีรัมย์สุภโชคปั่นมาลูกนี้ยังติดแล้วมาสุภชัยจิ้มมายังปัดออกหลังไว้ได้ครับปฏิวัติคำไหมแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินมาเช็คจุดโทษครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าจุดโทษยังไงครับจังหวะไหนครับ
อาจจะโดนแขนเนี่ยครับ เนี่ยครับนฤบดินทร์ดีดแล้วบอลอาจจะโดนแขนผู้เล่นสมุทรปราการซิตี้นะครับ
นี่ครับ
สุดท้ายแล้วก็ชี้จุดโทษครับโอ้โหเป็นจังหวะแฮนด์บอลของสุพนันบุรีรัตน์ครับ
ชี้จุดโทษครับ
ไมคอนวิ่งมาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหปฏิวัติเกือบจะเซฟได้ครับพุ่งถูกทางครับบินไปทางขวาแต่ว่าบอลของไมคอนก็แรงพอเข้าไปซุกก้นตาข่ายครับ
โอ้โห ดูครับจังหวะอยู่ที่เท้าขวาครับนี่ไปถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้ โด่งครับจังหวะนี้ไม่ทันจริงๆครับปฏิวัติคำใหม่
ไมคอนตามมาเก็บได้ ให้กับจักรพันธ์ จักรพันธ์ครับมองแล้วหยอดไปลูกนี้เอ้าแล้วจังหวะนี้พักอกเอาโดนชนครับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับโอ้โหจังหวะของสุภชัยใจเด็ดครับ โดนชนในกรอบเขตโทษครับ
เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้นี่ครับบอลเปิดยาวมาสุภชัยใจเด็ดแล้วจังหวะโอ้โหจังหวะนี้ครับ
แต่ดูลูกนี้
ไม่ได้เจตนาเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องดูครับ ว่ายังไงครับโอ้โหแต่ว่ามองบอลอยู่ครับถอยมาโหม่งครับ
โอ้ย เนี่ยครับแกขอไปดูเองอีกสักทีนะครับให้หายข้องใจ
โอ้โห
คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะจ้องอัดเนี่ยถอยแล้วก็มองจังหวะบอลอยู่นะครับ
เนี่ย ครับถอยมองบอล ลูกนี้จริงๆ <laughs> โอ้เดี๋ยวต้องดูครับดุลพินิจผู้ตัดสินว่าจะว่ายังไงครับเพราะดูแล้วไม่ได้ที่จะเจตนาที่ไปชนด้วยนะครับ
ลุ้นว่าจะมีการเปลี่ยนคำตัดสินหรือว่ายืนยันคำตัดสินเดิมครับก็คือลูกจุดโทษ ยืนยันครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับไมคอนทำสมาธิ แล้ววิ่งย่องมาขวาแล้วก็มุมกลางประตูเลยครับไมคอนมาเกสครับ ยิงประตู 2-1 ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วอาจจะเป็นประตูชัยที่ทำให้ทีมปราสาทสายฟ้าเก็บ3คะแนนในวันนี้ครับ
เราดูจังหวะยิงครับยิงตรงกลางเลยครับจังหวะนี้พุ่งไม่ผิดทางครับจังหวะนี้ของพลวัฒน์คำใหม่ครับ
แต่ว่ายังมีโอกาสครับยังมีโอกาสเจริญศักดิ์เปิดมาลูกนี้ไม่ถึง บุรีรัมย์จะสวนแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับหลังจากทดมา8นาทีครึ่งนะครับสมุทรปราการซิตี้ครับแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-2ครับ
ZENSE Football.